โอเค ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ พบกับ AXKP เหมือนเดิม แต่ เราไม่ได้รีวิว Minecraft มันนานแสนนาน เพราะช่วงนี้คือช่วงเปิดเทอม เดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนนะครับ แป๊บเดียวนะครับ คือกี่เดือนเดี๋ยวเราก็ อาจจะได้ รีวิวคลิปกันทุกวันนะครับ เพราะว่าถ้าอยู่ในช่วงปิดเทอมก็ ว่างทั้งวันมีเรียนพิเศษหน่อยๆนะครับ โอเค มา ไปกันเลย นี้มีแมปชื่อว่าอ่านไม่ออก สอบอังกฤษได้เกรด1นั้นเนี่ย <laughs> พูดเล่นครับ ไป แล้วผมขอไป แบบนี้หน่อยนะครับ เพราะเวลาเราเข้ามาเนี่ย เขาจะให้น้ำยาไอกระโดดสูงมา 64 อัน โดยอัตโนมัติ แล้วทีนี้ผมจะบอกอย่างคือตายผมไม่ตกนะครับ โอเค นี่คือจะไป นะ ไป ก็จะมาเกิดตรงนี้ แล้วทีนี้ก็วิ่งไป ตามเส้นทาง แล้วก็จะเจอ มันก็จะยากขึ้นเรื่อย ตายแต่ ฝีมือการกระโดดของผมเนี่ยไม่เอาไหน ต่อไปผมจะโชว์ท่าแท้ท่าน เยอะ กระโดด ดูเราจะนับว่ามีกี่อันนะครับ 1 2 3 4 5 5 แล้วก็ 6 โอ้ no กดกระโดดไม่โดน อีก1 นาทีกว่าเอง เดี๋ยวถ้าผมเล่น3 ครั้งแล้วทีนี้ไม่ผ่าน ผมก็จะตัดไปตอนที่ผมเล่นหลอกบินไปเลยให้ท่านผู้ชมดู แต่ผมจะตัดตอนบินนะครับ โอเค ให้ชมด่านต่อไป สักครู่ครับ โอเค ก็มาถึงกันแล้วนะครับปรับเกมหมดก่อน ก็ มันมีเป็น30-40อันเลยครับเยอะมาก ถ้าประมาณนะ โอเค ผมจะเปิดเผยภาพแท้ออกมาให้พวก ท่านผู้ชมดู แล้วก็ วันนี้ว่างครับวันนี้วันศุกร์ พรุ่งนี้เสาร์ไม่ค่อยว่างงานพิเศษเยอะ ลงไปตกตรง ไป โอเคคันแป๊บ skin พวกเราก็จะเป็น skin ที่สร้างเลยนะครับ ทั้ง ทุกคนใน XKP แต่เมื่อก่อนเราอาจจะใช้ skin โหลด ตอนนี้พวกเราก็ได้ใช้ skin ที่เองแล้วโอ้ยเจ็บ ใครอยากให้